สวัสดีครับ ชุดนี้นะครับเป็นหลานแสนกลนะครับชุดนี้ก็แบ่งนะครับตัวนี้ตัวผู้ตัวละพันนะครับ ตัวผู้ตัวละพันนะครับมีกิ๊บปีกให้นะครับผมนะฮะ ชุดนี้นะ สามเดือนกว่านะครับจะเข้าสี่เดือนแล้วนะครับ กระดูกโครงสร้างมาแน่นอนนะครับตัวนี้นะ ชุดนี้นะครับมีตัวผู้ สามตัวนะครับตัวเมียสองนะครับชุดนี้นะ ตัวผู้สามตัวเมียสองนะครับ พ่อเป็นแสนกลแดงหล่อนะครับ แม่เป็นสายเทาม้าเหล็กนะครับของอาลาดินนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักมาเลยนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่รวมส่งนะฮะ ค่าส่งออกเองนะครับผมนะฮะ ชุดนี้ สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่ๆนะครับชุดนี้นะครับ